วันนี้นะครับ จะ พามาดูการใช้งานโปรแกรม Paint นะครับ ที่ติดมากับ Windows เนี่ยนะครับ เอาพื้นหลังออก หมายถึงว่าเราถ่ายรูปมาแล้ว พื้นหลังมันอาจจะ เราต้องการแบบใหม่เอาง่ายๆครับ ดึงพื้นหลังออกโปรแกรม Paint ทำได้เลยนะครับ ในยุคนี้ ง่ายมากๆเลย เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับว่าไม่พูดพร่ำทำเพลงครับ เรามาเข้าโปรแกรมกันเลย อ่ะมาที่ปุ่มตัวนี้นะฮะ แล้วก็ search ดูนะครับ Paint เนี่ยฮะ เปิดโปรแกรมขึ้นมาเลย แต่ต้องเป็นเวอร์ชันนี้นะครับ มากดตรงฟันเฟืองดูนะครับ นี่ครับ เวอร์ชันนี้ ขึ้นไปนะครับ อ่ะโอเค คร่าวๆ ทีนี้เราก็ เปิดรูปภาพที่เราต้องการ ตัดพื้นหลังออกนะครับ เอารูป ตัวนี้แล้วกันนะครับ อ๋อใหญ่เกินไปเดี๋ยวเรา ขย่อลงมานิดนึงนี่นะครับ มันอาจจะไม่ได้ดีมากเหมือนเหมือนเหมือนที่เรา ไปทำตามโปรแกรมอื่นนะครับ แต่มันรวดเร็วมาก ทีนี้นะครับ วิธีการใช้งานง่ายโคตรๆเลย ตรงเนี้ยเห็นไหมครับ ตรงเนี้ย นี่นะครับ เอาเมาส์ไปชี้เขาจะเขียนว่า remove background นะครับ กดหนึ่งทีปุ๊บ รอนะครับ กดหนึ่งทีแล้วก็รอเลยไม่ต้องทำอะไรมาก นั่งรออย่างเดียวครับ ช้าเร็วเนี่ย ขึ้นอยู่กับคอมเราด้วย เห็นไหมครับ เสร็จแล้ว โอเค รายละเอียดเส้นผมเล็กๆนี่อาจจะไม่ได้นะครับ แต่ทุกอย่างได้หมดเลยดูครับ เนี่ยง่ายมากเลย นะครับ อ่าตรงมือนี่อาจจะยังได้ไม่ครบนะครับ เนี่ยตรงเนี้ย เนี่ยตรงเนี้ย นะแต่ถือว่าทำได้ดีมากๆเลยนะครับ สำหรับการคลิกแค่หนึ่งครั้ง ไม่ต้องยุ่งยากอะไรมากเลย อ่ะทีนี้เราก็เซฟครับ เลือกเซฟเลยว่าจะเอาเป็นแบบไหน เป็น GIF เป็นอะไรก็ว่าไปอ่าเป็น GIF แล้วกันอ่าเซฟครับ เอ่อ do you want to อะไรเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยว cancel ก่อน มันอาจจะ มีไฟล์ซ้ำกัน เอาใหม่เอาใหม่ เอาเป็น GIF แล้วก็ ตั้งชื่อเพิ่มเรียกอีกตัวหนึ่งแล้วกัน อ่าโอเคไปเลย อ่า เนี่ยครับ เสร็จแล้วลองมาเปิดดูหน่อยสิ อ่า เปิดเป็นแบบพื้นหลังสีดำก่อนนะครับ เป็นไงครับ ง่ายดายมาก เนี่ยฮะ เป็นแบบนี้เลย ง่ายดายดูดีทันทีแบบว่าง่าย ๆ เลย ผมเห็น เขามารีวิวโปรแกรมตัวนี้นะครับ ว่าอัปเดตใหม่แล้วมันจะเป็นอย่างเงี้ย แบบได้เลยครับ คือถ้ามันไม่ละเอียดนะครับ เราก็สามารถเข้าไปทำใน Photoshop ได้ ซึ่งวิธีการนี้สำหรับผมนะ ผมว่ามันง่ายอ่ะ ไม่ต้องไปใช้โปรแกรมอะไรที่มันยุ่งยาก เปิด Paint ขึ้นมาแล้วก็กดคลิกเดียวก็ได้เลยครับดูที่เป็นสีขาวหน่อยสิ ว่ามันจะเป็นยังไงบ้าง เนี่ยครับ อ๋อ ภาพมันจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ถ้าเราเซฟแบบเป็น GIF นะครับ ถ้าเป็นนามสกุลที่เป็นตัวนี้ อ่ะ เดี๋ยว property ดูก็ได้ว่ามันนามสกุลอะไร อ่ะ dot png นะครับ ก็จะ ก็จะ ก็จะคุณภาพดีหน่อย อ่า เห็นไหมครับ ง่ายเลย อืมนะเดี๋ยว เดี๋ยว back กลับก่อนสิ back กลับอีกได้ไหม นี่ไงครับ ถ้าเรากดคลิกเดียวนะครับ มันก็จะเป็นอย่างนี้เลย เนี่ย อ่ะ กดหนึ่งทีนะครับ ง่ายมาก อาจจะไม่ละเอียด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ว่าลวกๆ แปดสิบ เลย ผมให้อ่ะ แปดสิบห้า เลยเอานะครับ เนี่ย ได้เลย ลองใช้กันดูนะครับ เอาสั้นๆ ง่ายๆ